เอ้ยเปิดเปิดเลยเหรอพี่
เปิดเลยเปิดเลย
ไม่ไม่เรียกเขาหน่อยเหรอ
สบายสบาย
เรียกเขาหน่อยไหม
ดูสิฮะ auto มือครับผม
ไม่มีรีโมทนะคะ
ไม่ใช่ automatic ฮะ auto มือ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีครับ ซื้อบ้านนะครับผมห้าล้านกว่าบาทดูนะฮะ รองเท้าแตะนะครับเพื่อนสนิท
เออ
พามาด้วย
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสัก
อยู่นี่ทำไมอ่ะไปฝึกก่อนท้ายรายการห้ามเป็นอย่างนี้นะหนู
เออต้องจำแล้วน้องนีนี่
ต้องกล้าแสดงออก
พบกับความสนุกเหล่านี้ได้กับรายการบ้านใครว่า
บ้านใครว่า ทางช่องสตาร์แม็กซ์แซ่บทั้งช่องนะครับ
แต่เรื่องอารมณ์เพลงเนี่ยเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ไม่อยากให้เธอร้อง ไม่อยากให้เธอเจ็บ
เหมือนกับว่าเราถ้า
เอ้า ทำไมฮะ
อันนี้มันฟ้าเลย